มินอีกแล้วลงมินอีกแล้ว
ดูฮะ หนึ่งที่หนึ่งที่หนึ่งที่ด้านขวาเรา ใกล้ๆเราลงพร้อมๆกันเลย ไม่นะ
ได้ขามาทำไมวะเนี่ยได้ขามา
ปืนลูกซอง
ได้ขา เฮ้ยมันอยู่เนี่ยแม็กมันอยู่ฝั่งนู้นละ มุมตึกนู้นอะ น็อกหนึ่ง
ไป
แม็กอยู่มุมตึกนี่ตัวนึงนะ
ลงตามจุด ตายใช่ไหม มาแล้วมาแล้ว
เนี่ย
เฮ้ยเร็วจังวะ โคตรเร็วเลยพี่ อยู่อย่างนี้ไม่น่าเลยนะ และ มีคนยิงด้วยนะ ได้เปล่าไม่รู้ตัว เหยียบ ตายตายละ เก็บไหม
เสียงเป็นไม่น่าจะมีโรคเขียวไหม ลองเก็บดูก็ได้
M4 นะพี่
เอาเลย
อ่า มันมีตัวยิง M4 ด้วยนะ ไม่ใช่ไหม
เออนี่ไอตัว เก็บมาแล้ว
งัดเต็มที่ครับ ตุกจัง
นอนที่นอนตัวเองแล้วเออเออ นอนที่นอนตัวเองแล้ว
ดับอนาถ
โอ้ เยอะ ว่า
รถฮอกต่อ
โอ้ มีน้ำตามมือ
เป็นซอยมันเลย
เอาเนี่ยบอกเนี่ย
เรียกสวนสนุกไหมพี่ด้านขวา
เป็นไร โอเค
นี่สวนสนุกสวนสนุก
ไป
ลั่นละลั่นละ
แล้วที่พี่เกิด อืม
ปั๊มน้ำมันนี่แหละมั้ง นี่มาละ ด้านขวาด้านขวาด้านขวา
Marked a location.
ไหนไหม
ด้านขวาเป็นตัว
ไง โอ้เสือกจะไปกินไอ้นั่น ควักไอ้นั่น น้ำ
เมื่อกี้ข้างบนมีตัวนะพี่
Marked a location.
มันวิ่งขึ้นไปเลย
มีความอยู่เยอะ
เฮ้ยมาไม่วิ่งมาแล้วจากสวนสนุกตัวหนึ่งแม็ก หลังหินเห็นปะ
ได้ละ
โดนแล้วเม็ดหนึ่ง โดนแล้วเม็ดหนึ่ง
โอ้โหคือหยุดยิงยากจริงวะ
ป่ะ ตายเลยป่ะ
แตกละ ตายเลยพี่บอดนี่น่าจะบอด ไปอยู่นู่นที่ข้างบนมา
ยังไงแม็ก
ได้เลยซ้ายซ้ายซ้าย อย่างโหดอย่างเถื่อน
หารถเปลี่ยนก่อน น้ำมันจะมันดี
แตกง่ายดีผมว่า
7ตัว เหินไปเลยก็ยังได้ เฮ้ยโดดก่อน โดดก่อนแม็ก
รถระเบิดระเบิดเฮ้ยจะตาย งานเขา เฮีย
ยัง
มาแต่พี่
ยุ่งยังไงเนี่ย
ไปเคลื่อนไป
มาเลยมาเลย
ที่ไหนวะ NE แม็ก อยู่ไกลนะต้องขึ้นรถป่ะ
ยิงผมยิงผมยิงผม ไม่ไกลไม่ไกลนั่นแหละเจอแล้วพี่เจอแล้วนั่นนะ
Marked a location.
ยัดยัดยัดเข้าไปยัดเข้าไปโดดแล้วโดดแล้วอย่าเข้าไปพี่มันจะแตกแล้ว แตกซองเลย
ถ้ามีรถลงตู้สบายกว่านี้อีก
อ่ะผมได้คิวเชร์
ผมก็ได้ตัวหนึ่ง M24 มันยิงไม่ค่อยคม ช่วงแรกๆก็โดนอยู่
เอาแต่มันเร็วไง
แรกๆก็โดนอยู่ อันนี้ลูกใหม่ลูกเก่า
เออพี่ใส่ด้านหน้า น่าจะลูกใหม่นะ ชุดพรางด้วยนะ
ไม่เอา เวทตัว
มันโดนไปแล้ว
ข้างหลัง ทับอีกแล้ว แป๊บนึง
เกือบแตก
ตรงไหนแม็ก บอกหน่อยซ้ายหรือขวาหรืออะไร
ด้านหลังด้านหลังเลยพี่มาร์คเหลือง
นี่นะ
แต่มันไกลมากขอบวงใช่ เฮ้ยมันแคมป์นะพี่ใจมันร้อนละ
นี่ไงแม็ก เล็กตัวหนึ่ง
ตัวหนึ่ง ห้าวจัดห้าวจัด จะห้าวไปไหนนี่ วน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 
มันยิงรถเราเหรอ
ไม่ยิงข้าง อื้อหือ ไม่ทันพี่เลย
มียาน้ำอะไรพวกเยอะไหมศพมัน ต้องเก็บ
อุ้ยกับผมโคตรเยอะพี่
เอามาขอบ้าง ที่มันคานอยู่ข้างหลังนี่เปล่า
งั้นเราแยกกันไหมคือถ้าเป็นคนละตียิงกันไหม เจอแล้วเจอแล้วห้องน้ำห้องน้ำ
น้ำหน่อยมากหน่อย
เออปิดไฟปิดไฟ
จบเลย
จบเลย
เออ
มันเร่งผมอยู่เมื่อกี้เนี่ย อยู่นู้น
Marked a location.
ก็อยู่นอกวง